เดี๋ยววันนี้มาชมสวนกันนะครับผมเอ่อ ผมจะเลี้ยงปลาไว้นะฮะเลี้ยงปลาไว้ตามตามร่องตามสวน แต่ว่าผมจะไม่ค่อยได้ให้อาหารปลาสักเท่าไหร่นี่ฮะ แต่ว่าจะมีนี่ฮะใบอันนี้ฮะเขาเรียกว่า ภาษาไทยเรียกตำลึงทองหรือเปล่าไม่รู้ฮะเนี่ยจะเป็นลักษณะเป็นเป็นใบอย่างเงี้ยครับ เนี่ยล้าวเอาอย่างนี้เลยครับเนี่ย หาวเอาอย่างนี้เลยเนี่ยเป็นอย่างนี้เลยฮะ เป็นการลด ต้นทุนการเอ่อให้อาหารปลาครับ แต่ว่าถ้าเปิดเป็นผักต่างๆ อย่างเช่นผักบุ้งอะไรยิ่งดีนะครับ อันนี้แต่ว่าอันนี้มันมันมันเกิด มันเกิดข้างสระเลยฮะอันนี้ จะได้ง่ายมาก หรือว่าจะเอา เอ่อยอดกฐินก็ได้นะฮะแต่ว่ายอดยอดกฐินจะต้องเอ่อ ปกติมันมันจะต้องเปื่อยก่อนนะฮะมันถึงจะกิน ฮะมันจะกินช้าหน่อย ฮะลองดูฮะว่ากินไหม นะฮะ ครับก็กินไปเรื่อยๆครับมันก็แต่ว่าก็ไม่ได้แบบ กินแบบว่าเหมือนหัวอาหารสักเท่าไหร่หรอกครับแต่ว่า มันก็โอเคกว่าครับ หัวอาหารก็ให้บ้างครับแต่ว่านานๆทีจะให้ ฮะ เป็นลักษณะนี้เลยฮะเนี่ย ตอดละตอดละ เนี่ย แต่ว่าจะเป็นถ้าจะเป็นผักบุ้งเนี่ย ยิ่งชอบเลยนะฮะผักบุ้งยิ่ง ยิ่งโอเคเลยแต่ว่า ช่วงนี้ไม่มีผักบุ้งครับผักบุ้งจะจะจะดีกว่า เนี่ยเนี่ยตอดตอดกินกินเรื่อยๆเลยฮะ เนี่ยจะตอดกินไปเรื่อยๆครับทั้งทั้งวันฮะจนหมดเลย เนี่ยครับ ผมจะซูมให้ดูนะครับ เนี่ยจะซูมให้ดูเนี่ย เนี่ย เพราะฉะนั้นเอ่อถ้าเผื่อเป็นไปไปถามคนเอ่อที่แบบ ร้านเกษตรร้านอาหารปลาอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่าเออเอาอาหารสูตรนั้นสูตรนี้อย่างเงี้ย <laughs> แต่ว่าของเราก็คือลดต้นทุนจริงๆครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็นลักษณะเอ่อ ข้าวข้าวอะฮะข้าวข้าวที่เราเหลือกินนี่แหละฮะแต่ว่าไม่ไม่ได้เปื้อน เอ่อ กับข้าวนะครับก็คือเอามาเอามาให้เอามาให้เป็นอาหารปลาก็ได้ครับอันนั้นปกติผมก็จะใช้อย่างนั้นแหละฮะเนี่ย ก็จะกินไปเรื่อยๆฮะแต่ว่าจะจะไม่แบบว่า กินแบบว่าแบบ เหมือนหัวอาหารสักเท่าไหร่แต่ว่ามันมันลดต้นทุนนะครับ หลักๆแล้วก็ลดต้นทุนนะครับลดทุนลดทุนหัวอาหาร ครับอย่างนี้เลยฮะ ข้างสระผมก็จะปลูกเนี่ยฮะ เอ่อคะน้าเม็กซิโกหรือว่าเอ่อผักผงชูรสเงี้ยครับ อันนี้ก็ เป็นการลดต้นทุน อาหารเช่นกันฮะเนี่ย ใบอย่างนี้เลยครับ แต่ก็จะไม่กินแบบว่าแบบ แบบเหมือนหัวอาหารเท่าไหร่ครับ แต่ว่าก็จะกินเรื่อยๆครับ จนจนจนหมดเลยฮะเนี่ย ที่ผมให้ใกล้จะหมดแล้ว ถ้ายังไงถ้าเผื่อมีเกล็ด เคล็ดลับดีๆ เดี๋ยวเอามาฝากครับผมเนี่ย เนี่ยให้ให้ดูให้ชมสวน ให้ชมชมสวนตอนช่วงเช้าๆครับ เช้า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 ๆออกเกือบเกือบสายๆหน่อยฮะ <laughs> ประมาณแปดโมงนะฮะ ประมาณแปดโมง เนี่ยฮะ เริ่มเขียวขจีครับผม เนี่ย มีหลายสระครับผม แต่ว่าทุกสระก็จะ ให้อาหารตามนั้นเลยฮะ หรือว่าอาจจะเป็นเอ่อขี้วัวก็ได้ฮะ เป็น มูลวัว เอามาให้ฮะ ปกติเอ่อ ส่วนมากจะเป็นปลากินพืชฮะ จะไปดูอีกครั้งครับว่าเอ่อที่เราให้ไปเมื่อกี้มันมันมันเหลือเท่าไหร่แล้ว ใกล้หมดแล้ว เนี่ยใกล้ๆหมดแล้ว เอ่อตำลึงทองจะกินดีกว่าคะน้าเม็กซิโกนะครับ คะน้าเม็กซิโกมันน่าจะแข็งแข็งหน่อย แต่ว่าแต่ก็กินเหมือนกันครับ กินเหมือนกัน เนี่ยฮะ ใช้ลำใช้อะไรก็ได้ฮะ เพราะว่าต้นทุนอาหารมันก็แพงครับผม กระสอบหนึ่งก็เกือบห้าร้อย อ่าถ้าเป็นอาหารปลาดุกนะครับ ถ้าเป็นอาหารเอ่ออาหารปลานิลก็ประมาณ สามร้อยกว่าบาทสามร้อยแปดสิบประมาณนั้น มาชมบรรยากาศครับผม ขอบคุณครับ